ไม่บอกคือไม่รู้เลยนะว่าคันนี้เคยเป็นร้อยเก้าห้ามาก่อน ทรงน่าขับมากคันนี้ สุดยอดมาก
ไม่กล้า
เครื่องครับ ล้นออกมากำลังดี
ตัวลากเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ย อย่างนี้เหรอ
ดูดิเออ
ตอนนี้ร้อยเก้าห้าแค่กระซี
ใช่เหลือแต่คัสซี
โหสุดจริง สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านนะฮะมาดูรถเสี่ยเท่ ระยองกันนะครับ
ที่อยู่มาหมดแล้ว
โหคันนี้บอกเลยว่าทรงโดนใจมาก ทรงโดนใจจริงๆคันนี้ โห ต้องขอเจาะหน่อยนะว่าคันนี้สเปคเป็นยังไง นะครับ จะบอกเลยว่าโดนใจสายปั้น
มาผมมาตัวอะไรนี่ของแท้ของแท้
อ้าว
แท้อะไรของแท้แน่นอน
ตามมาทำไมครับเนี่ยสองคนนี้
พามาดูของแท้ครับ
<laughs> ก็มาเที่ยวกับพี่เขาหน่อยนะครับ นี่มาดู รถเสี่ยเท่กัน
เดี๋ยวเท่ครับทีมงานนวลเจริญ
ทีมงานนนเจริญระยอง
ระยองหนองบอนหนองบอนของดีหนองบอนยกหัวหน่อยครับสุดเท่
โอ้นี่นี่
โอ้โห
ดูเครื่องดูเครื่อง
ผมจะบอกเลยว่า match ที่สุดเครื่อง
ขึ้นเลยพี่
เจ็ด อี ไปอยู่ใน body ไหนก็ match สุด
อืม
เจ็ด อี เหรอใช่
กำลังดี
ยกหน่อยดิ
ไม่ใหญ่เกินไปนะกำลังดี
ใช่เมื่อคืนคันเหลืองๆอ่ะแปดวิ
ได้ได้ได้
เหลืองสะอื้น
ฮะ
เหลืองสะอื้น
เหลืองสะอื้นอ่ะแปดวินาทีนะ
อืม
ไปเวีย
แต่ขนาดแปด
เวลาต่ำสุดแกเท่าไหร่
แปดจุดสาม
เดี๋ยวต้องถามเขาหน่อย
สามเลยเหรอใช่ qualify
story คันนี้นี่คือยังไงพี่อันนี้
ก็ซื้อมาก็เปลี่ยนหัวเปลี่ยนเหลือได้คันดี
เดิมๆจริงๆคือรุ่นอะไรครับอันนี้
แรกๆเลยเป็นตัวไหนเจ๊เจ๊
อะไรนะ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าป่ะ
ไอ้ตาไอ้ตาคู่นะตาสี
ใช่ตาเหลี่ยมคู่
อ๋อร้อยสิบห้า แล้วก็วางหัวการ์ตูน
นี่วางหัว
เหลือได้คันซี
โอ้โห แล้วช่วงล่างด้านหลังของอะไรครับอันนี้
ก็
วางหัว
คาหน้า ของอะไรอะ
นี่ผมจะบอกสูตร
คาหน้าฮีโน่
วางหัวแบบไม่ต้องขยับ
อ๋อ เพลาท้าย
ข้างหลังก็ฮีโน่
ไม่ต้องวางไม่ต้องขยับ
อ๋อฮีโน่หน้าหลัง
เนี่ยหายากนะ
นี่ครับฮีโน่เอฟซี
ใช่ช่างช่างที่เขาทำหายากนะที่ไม่
โอ้สุดยอดเนี่ยครับคัสซี่ร้อยสิบห้านะครับ
กระปุกเดิม
โอ้อันนี้ใช้วิ่งอะไรอยู่ครับ
เขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ตัวยก
เข้าไล่ไป
อ๋อเขาไล่
วิ่ง วิ่งมันวิ่งดินนิดหน่อย
อืม
พวงมาลัยมันจะยึดอยู่เชสซีเห็นไหมอยู่ที่เดิม
เกียร์อันนี้
เขาเรียกว่าไม่ต้องเขียนแบบ
เกียร์เจโอ
ไม่ต้องเขียนแบบเลยใช่ถ้าถ้ากระปุกเดิมไม่ต้องเขียนแบบ
อะไรนะพี่
คุณขยับมุมเลี้ยวเนี่ย
ครับ
องศามุมเลี้ยวเนี่ยถึงจะหนึ่งเซนหรือว่าสองเซนคุณก็ต้องเขียนแบบ สามหมื่นห้า
อ๋อ
โน่นโน่น
อ๋อ
แต่
ของดี
อุ้ย สโลกลาง โอ้โห
แต่ถ้าคุณไม่ขยับตัวเนี้ย
เกียร์กี่รอบครับอันนี้เกียร์ไวไหมฮะ
คุณจะวางหัว
เกียร์ไว
เกียร์ไว
ใช่
โอ
วางเครื่องวางเกียร์คุณไม่ต้องเขียน
้ สโลด้วย
เกียร์ไวเฟืองไว
แบบ
โอ้โห
หาช่างทำแบบนี้ยากนะเนี่ย
มีสโลกลางด้วยครับ ชัวร์สุด
เท่
เขาบอกว่าเกียร์ไวแล้วก็เฟืองไว
นี่นี่มาดูทีเด็ดเสียเท่
เกียร์ไวก็เลยใส่
เข้าไล่เนาะก็ต้องแบบมี slow ไว้หน่วงรอบหน่อย
เสียเท่ทุบหัว เอส ทุบหัวหนีหม้อน้ำอ่ะเคยเห็นไหม
โห
ทุบหัวหนีหม้อน้ำอ่ะ
หม้อน้ำของอะไรครับอันนี้
ไม่ไม่อยาก
ฮะ
หม้อหม้อน้ำเดิม
อ๋อเดิม
เปลี่ยนนี่ไง
เปลี่ยนแค่ว่าฝาบน
ทำใช่ทำฝาบนฝาล่าง
นี่เป็นเอ็น พีอาร์ ตัวเก่าแล้ว
อ๋อเดิม เจ็ด อี ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วข้างในมันเสียไหมเราทุบเหมือนนั้นมันมันมันเปลี่ยนรูปไหม
อ๋อ อ๋อถ้ากดลงล่างเกินมันก็ไม่ได้ไง
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่มันมีพรมปิดอยู่
เนี่ย
ดูยอมทุบหัวทั้งแบบ
อืม
ทั้งนี่เลยทั้งแผงเลยเพื่อที่จะหลบหม้อน้ำ
เนาะ
จริง
คันล็อกคันล็อกกี้ผมก็ทุบตัด
จริง จริงจริงอ่ะ ทำหม้อน้ำนิดลงไปหน่อยก็ได้นะจริงๆนะ
ตอนแรกว่ามัน
อืม
อืมแต่ทุบ
หม้อน้ำก็สูงดีนะข้างหน้าเวลาเข้าไล่ก็หายห่วงดีอย่างนี้
ก็นั่นแหละเขาก็ไม่อยากทำลงไปข้างล่างนั่นแหละเขาก็เลย
ใช่
ใช่
ลอง
ใช่
ไม่ไม่ไม่อยากห้อยไง
ทุบ แต่ถ้าเอาลงไปเกินพัดลมมันก็จะอยู่ข้างบนทีนี้
อืมเสี่ยงไป
ใช่
อืมใช่
พัดลม
ตำแหน่งเดิมมัน
อืมตำแหน่งเดิม
แต่ก็ทำบังลมมาใหม่
อืม
การวางเครื่องเนี่ย เหมือนเหมือนเกิดมาเป็นของแท็กซี่นี้เลยนะดูการวายท่อไอดีการ ช่างออดน้องบอล
อ๋อช่างอ่อน
ออดนะไม่ใช่ช่างอ่อน
ช่างออด
เออ
ช่างออดอ๋อโอเค
ช่างอ่อนนี่คือลังนักแข่ง
อ่า
ช่างอูนักแข่งอูนั้นน่ะช่างอ่อนน่ะ
อ๋อ
อยู่ใกล้กันแหละ
อ๋อช่างออดอ๋อใกล้กัน ก็สีกว้างดีนะ เอ็น พี อาร์ แน่นอนมากโล่งดี
เครื่องห้อง
บางสามหกได้นะ
บิดไหม
แต่ไม่ใช่สามหกศูนย์นะสามหก
อันนี้โบโบ โบยังโบเดิมอยู่ใช่ไหม
สามหกอ๋อสามหก
ใช่ครับ
โบเดิมอยู่
แต่ทำล็อกคีบทำคีบไอ้นี่ใหม่ทำตูดหลังใหม่
อ๋อ
อ๋อ ทำคีบใหม่
ตัดไปผัน
รถคันเนี้ยหนักไม่น่าจะต่ำกว่าเกือบห้าตัน
เติมน้ำมันตรงนี้
ถึงแล้วพี่
เนี่ยดูกระบะดูคานดิเฮ้ยดูคานกระบะดำเนี่ยยังกับสิบล้อ
เออเนาะ
ล็อกเล็กเลยนะเนี่ยถ้าบ้านพี่อ่ะคานสิบล้อล็อกเล็กอ่ะ
อืม
ห้าตันได้ไหม
จำไม่ได้
กูดูกระบะเป็นเหล็กหมดเลยไม่มีมีเนียมแม้อันเดียว
แผงสูงด้วยกระบะยาวเท่าไหร่ครับ
จำไม่ได้แล้วพี่
มีแค่ซีที่เล็กอย่างเดียวมีแค่ซีที่เล็กอย่างเดียวนอกนั้นก็บอหกตันคานดำนี่หน้าหกเลยนะเนี่ย
สี่เมตรได้บ้างเนี่ยกระบะ ทรงกำลังสวย
เหล็กรางน้ำหน้าหก
นี่แหนบ แหนบเดิม
จอดด้วยหน้าสาม เหล็กแผ่นพื้นก็น่าจะห้ามิลสี่มิลห้ามิลอ่ะได้
นี่ครับ แหนบเดิมอยู่
ก็เสียเท่ต้องชอบความหนาใช้งานนาน
อืมใช่
ฝาท้ายอย่างเดียวเอสเอ้ยแกดูฝาท้ายอย่างเดียวไม่ต่ำกว่าสามสี่ร้อยโลเองดูดิ
คนก็เท่ รถก็เท่ ยังไม่มีเมียใช่ไหม
ได้อยู่
อ่า ยังไม่มีเมีย
หาให้หน่อย อยากได้เมียคน
เสียเท่
โดนนู้นน่ะ
ยังโสด
ยังโสดอยู่นะ
ผมก็สวยเดี๋ยวผมยืนข้างกัน
เฮ้ย
นี่ก็โสดเหมือนกัน
นู่นก็โซ่นู่นน่ะพี่เกียรติอ่ะ
อ้าว
สรุปมีแต่คนโสด
โสดทั้งหมดผมก็โสดนะผมอะ
ผมก็โสด
เฮ้ยสตาร์ทรถทำไมวะ
เฮ้ยเอ็งพูดได้เต็มปากไหม
อ๋อปั่นแอร์ปั่นแอร์เฉย
เด้
คนเขาดับหมดมีตัวเองสตาร์ท
ถึงน้องบอล
ถังน้ำมันครับผมนี่ฮะ
อาจจะช้าหน่อยแต่ชัวร์เสียเทียบไปถึงแล้วมั้งคันเนี่ย
ถังน้ำมันเลด นี่ครับดู
นานอยู่
เห็นไหมเป็นแป๊บเลดเลยครับอันนี้ครับ
น่าจะถึงอยู่นะ
ดีนะ
แบบเลดโอ้โหดูยึด
ล้อของปลา
ตอนเข้าไป
ยึดแข็งแรงมากครับนี่ครับเจาะน็อตร้อยกับตรงนี้เลยครับ
คิวไง
ช่าง
ถ้าเป็นสายใส่อย่างนี้นะครับ
ไม่ เลยไปในนั้นเลย
เนี่ยครับเวลามันมีอากาศในสายแล้วก็เห็นนะ
เผลอๆเนี่ยเอาใจช่างพาไปขับ
ถ้าเกิดว่าเป็นสายดำเราก็จะไม่เห็นนะครับเนี่ยนี่คือข้อดีเลยเนี่ย
ว่า เอาให้ตายใจว่างั้น ยังไงต้องเอารถผม
กองโซล่าครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูเรือนใหม่กันเรือนใหม่เดิม
นี่ครับของซีรีส์
ก็เอาหน้าปัด
โหข้างในสวยอะ
ถังน้ำมันขึ้น
สวยสวย
สวยมากสวยมาก
ใช่ถังน้ำมันความร้อน
ความร้อนขึ้น
แต่ความเร็วไม่ขึ้น
อืม อ๋อ ก็สวยมาก
ใส่ จีพีเอสได้ไอ้ตัวละ
ไม่ไม่ได้ซีเรียสไงพี่
สวยสวยส่งได้เลย
ใช่
ซื้อเนี่ย
คาน
กำลังดี
ซุ้มล้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ทำ
ทาน
ข้าง
คานของอะไรฮะ
เนี่ยมีซุ้มมาแล้วเนี่ย
ๆกำลังสวยผมว่า
ประตูนะไอ้ซุ้มไอ้ไอ้หัวไอ้
ยิ่งกำลังสวยเลย
ยังไม่ได้นี่ไง
อ๋อ
ไอ้หัวเดก้าเล็กอะเดก้าน้อย
อ๋อใส่ไปแล้ว
โอ้ใส่ซุ้มไปเท่เลยเนี่ยนี่
เขาเรียกว่าหัวเดก้าน้อย
เดก้าเล็กเหรอ
นี่มาดูการดัดแปลงไอ้นี่ทำตามได้นะ
นะ
เดี๋ยวที่เขาไม่ได้หวงอะไรเนี่ยหักหักมุมจังหวะหามุมไหม
นี่ อืม
ปกติมันลงไม่ตรง
ใช่
คนจะไปลองตัวนี้ออกมาหมุนตัวนี้ออกมาไม่สวย
อืม
หักแม่มเข้าไปตรงเนี้ย
ไอ้อันนี้เป็นของอันนี้ไฮเทค
นะ วืดเลยอะ ไฮเทค
อ๋อมันดูเข้ากันดีเนาะแลแลดูเหมือนเอ
อืมของฮิโน่ เหมือนตรงรุ่นนะ
มันไม่ใช่ของหก
อ
เหมือนตรงรุ่น
ล้อ
ใช่ใช่ใช่นี่นี่ผมจะทำ
เนียนเนียน
ของไอเทคใช่ใช่ของไอเทค
ตามเลย แลดูเหมือนมันเข้ากับหัวดีพอดีเลย
ใช่ ดูตรงรุ่นดี
กระเป๋าน้ำนู้นก็กระเป๋าสิบล้อน่ะ
ใช่สี่พันกว่าบาท
เออนี่เรามาดูดิ ไปไปเลย
ชุดดูดอากาศ
ดูอากาศของไอเทคนะเนี่ย
นี่
มันเข้ากันดีพอดีเนาะพี่เนาะเหมือนมันเกิดมาเพื่อคันนี้
มาดูตรงรุ่นมันดูเข้ากันมาก
เอาของไอเทคมาใส่ทั้งชุดเลยนี่
เมกาเชือก
เครื่องครับล้นออกมากำลังดี
เดก้าหรือเมกาเมกา
กำลังสวยเลยครับ
เดก้า
เมเมกา
นี่ฮะ
เมกา
โหชอบคันนี้จริง
มันเหมือนเหมือนกันอะ
เดก้า
ๆชุดกระเช้าถังลม สองหัวยิง
แอดแอดพี่จะบอกจุดที่เองเองเองจะได้ประโยชน์ที่สุดนี่นี่จุดจุดที่
ครับพี่ ไหนพี่
เอฟ ซี เองจะได้ประโยชน์ที่สุด
คือ
ตัวลากเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ย อย่างนี้เหรอ
ดูดิเออประโยชน์มากๆเลยนะเนี่ย
โอ้อย่างนี้เหรอ
ใช่แต่ขอลากส่วนมากถ้ากระชากมันจะขาดนี่ไม่มีขาด
ถูก
เอาแบบนี้เลยครับ
ใช่นั่นแหละได้ประโยชน์มาก
อ๋อนี่จับอย่างนี้เลย
ใช่
โห
แถวระยองเขาจะทำแบบนี้สิบลงสิบล้ออย่างนี้เลย
มันไม่ฉีกไง
มาตรฐานมาก อืม
ถ้าขอลากถ้าขอลากอ่ะมัน
องศาไหนก็ได้
ฉีกเนาะ
มันดึง
น็อตสองตัวเอง
มันดึงไปทางนู้นทางนี้
คัสซี
โหเหล็กโคตรหนามากเนี่ย
คัสซีมันจะฉีก
ใช่คัสซีเสียเลย
ใช่ อันนี้คือจับกับกระซีครับโอ้โหโคตรโคตรมาตรฐานเลย
นั่นแหละเห็นไหมนะได้ประโยชน์เลย
สุดจริง
เอฟ ซี เองอ่ะ นั่นแหละสิ่งที่พี่สังเกตให้เองดู
อืม
แล้วก็ไอ้เทเลอร์ไปไหน
โหแน่นอนมากเลย แข็งแรงมาก
อยู่
โหสวยจริงๆนี่ดูท่อ
ไม่ดังไม่ดังก็ใส่ท่อพัก
นี่ท่อท่อ ออกใต้ถังน้ำมันทรงสวยมากครับ
ใส่ท่อพักไม่ดัง
ได้ยินว่าไปอะไรนะ
ทรงน่าขับมากคันนี้สุดยอดมาก
แอบไปที่ไหนนะไปอุบลมา
สวยจริงๆครับเป็นเอ็น
ฝ่ายไม่สวย
พี อาร์ คันหนึ่งที่ว่าแบบถูกใจมากทรงสวยมาก
นะดูสิไปอุบลมา
คัสซี อีซูซุเครื่อง เจ็ด อี มันกำลังดีจริงๆครับ
ไปนี่นั้นงอนนะไป
เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มี เอ็น พี อาร์ คุณอยู่นะต้องการที่จะวางเครื่องที่แบบกำลังดีๆน่าใช้แล้วก็ทนนะครับแนะนำเลยครับผมว่า เจ็ด อี เนี่ยเป็นเครื่องที่ว่าน่าเล่นมาก คือเครื่องมันไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ
ไฟหน้าของ ของ
แล้วมันก็น้ำมันก็ถือว่าไม่กินมากนะครับ
แกของญี่ปุ่นถอดออกแล้วก็ไฟของจีนเล่นได้
ตัวก็ไม่ใหญ่มากเออ แล้วมันแรงแล้วก็ประหยัดนะครับ
มันมันนี่ดีไหมมัน
แรงบิดนี่ก็ดีมากนะ เจ็ด อี เนี่ย เมื่อกี้ก็ลืมพาดูตัว
ดีไหม
เอ่อเพลากลางเนาะ
สว่างกว่าไฟ
เพราะว่าคันนี้มีสโลกลางนะครับนี่ฮะดูอันนี้
ขับตรงทางไกลดี
อันนี้เขาใช้เป็นยอยใหญ่แล้วครับ
เขาไป
นี่ฮะ ตัวยอยเขา
ไอ้ทีเนี้ยตอนเนี้ยผม
เพลากลางสั้นมากไหม
ระแวงตรงไหน
สั้นจริงๆ อันนี้
เข้าไปเนี่ย
นี่ครับ แล้วก็ดูเพลากลางที่ว่าออกจากสโลกลาง นี่ฮะ
เออบางทีแล้วก็
ระยะก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่เนาะไม่
แยกไม่ออกบางทีไฟบอก แยกไม่ออก
ไม่ยาวมาก เพราะว่า ค่อนข้างจำกัด นี่ขนาดคัสซียาวเนี่ย ถ้าเกิดว่าคัสซีประมาณสักสามแปดนี่ไม่รู้ว่าจะวางยังไงเลยเนี่ย
ไอ้อะถอด
เนี่ยครับ
อันเก่าให้พี่เกียรติหน่อยขนมพี่เกียรติมันมัวแล้ว
หลังแบต เลด
ขายเนี่ยซื้อมาหมื่นสอง
เนี่ยครับ
หกพันนะ
โหทรงสวยจริงๆ
ที่รถพี่เกียรติอ่ะ
นี่
มันมัวแล้วไม่ใช่อะ
มึงพูดเองนะหกพันอ่ะ
เออ
หัว
ด้วยนะไอ้สัตว์มึงข้ออ้างนะ
จะเอาอย่างเดียวเลย
นี่เป็นฝ่ามือครับ ลองฟังซุ้มเสียงกันครับ
เอาเรื่อง
โอ้โห หอนลั่นดีจริงๆ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พอแล้ว <laughs>
ใส่คอหอนด้วยกัน
หอนเอง
ไม่ต้องใส่เลย
อ๋อ ลั่นดีมาก
เยอะ
ธรรมดากันเนี่ย ภายในสวยจริงๆ อยากให้ดูรอบครับ
ตอนนี้จริงๆอ่ะเป็น
สวยจริงๆ
เอ็นพี อาร์ ร้อยสิบห้า
เนี่ยครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ต้องการจะวางเครื่องใหม่นะครับ นึกไม่ออกว่าวางเครื่องอะไรดีนี่เลยครับ เจ็ด อี ราคาก็เดี๋ยวนี้ประมาณนักแสนห้าได้เนาะ พร้อมวางก็ประมาณนักแสนแปดไม่เกินสองแสน นะครับ เจ็ด อี เดี๋ยวนี้
วางเครื่องจุดอีนะถ้าใครอยากดูตอนที่ผมไลฟ์ตอนที่ทำคลิปตอน
ดูทรงตอนเอากระบะลงครับ ชอบทรงมาก โหโดนใจจริงๆครับ
ตอนผมมาวางวางเครื่อง
เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ครับ
ครับแคปเออครับ แล้วคุณดาว
โดนใจจัด
เนี่ยดูเลยตัวมันเข้ากันเป๊ะเลยอย่างกับเกิดมาเป็นในนี้เลย
เหมือนเลย
สวย
ทรงสวยมาก
หัวนี่พี่
โดนใจจริงๆครับ
พอดีเลยเนาะ ใช่พอดีกับหัวมันเลยเท่ เนี่ยยกหัวพอดีเลย
นี่ครับ รถเสียดเท่ โอ้ทรงมันสุดยอดจริงๆครับ ทรงโคตรดีเลยว่ะ
แต่รถมอมเลยนะ
มาดูคันนี้คันหนึ่งครับ เจ็ดร้อยครับ เอ๊แต่ร่างเดิมคือสิงไฮเทค เนี่ย มองภายนอกเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเคยเป็นสิงไฮเทคมาก่อน นวลเจริญ รถเสี่ยเท่ระยองครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับนี่ฮะ เอ็น พี อาร์ นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดู เอส เจ็ดร้อย กันบ้างครับ ไฟหน้าสวยจริงๆ สวยมาก เนียนมากเลยนะ ทรงทรงได้มาก
ลองสัมภาษณ์ดูกระบะก็ซื้อมาจากที่หนึ่งซื้อมาคนละที่เลยกระบงกระบะ
อันนี้เดิมๆมาเป็นไฮเทคอะไรครับ
สิงไฮเทคอะพี่ รถมันเป็นรถไอเนี่ยอะไรนะ พื้นพื้นเรียบ
เครื่องอะไร ตอนแรกเครื่องอะไร
พื้นเรียบ
เครื่อง อะไรนะ
เอ็ม สิบ
ไม่ไม่ใช่
แล้วก็ห้า
ไอ ร้อยเก้าห้า
อ๋อ สาม เอช
อ่าสามเฮด
อ๋อ เอฟ เอ็มสาม
สามสามเฮดสามเฮด
เอช อือหือ สาม เอช สุด สุดจริงครับ
สาม H ก็ เอช โอ ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เอช โอ เจ็ด ดี
เออโอ
ได้ได้เอชโอ
อ่า
เจ็ดดี
เจ็ดดี ร้อยเก้าห้า
ค่าลงท้ายด้วย เอช ดี
ตอนนี้ร้อยเก้าห้าแค่กระซีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตอนนี้เป็น
ใช่เหลือแต่คัสซี
โหสุดจริง
อี สิบสามแล้วตอนนี้
สุดจริง รวมแล้วนี่ ทั้งคันเลย ปั้นไปเท่าไหร่แล้วครับ
คันเนี้ยรวม ปั้นไปประมาณหมดไปประมาณล้านห้า
ล้านห้า ใจไม่รักทำไม่ได้ แน่นอน
ตอนแรกผมไม่ได้ว่าจะปั้นขนาดนี้
ครับ
มันไปเรื่อย
อ๋อ คัสซีข้างหน้านี่ได้บานไหมครับอันนี้
ทางก็ ไป
อ๋อ
เนี่ยดามมาถอดเหลือแต่คัสซีอ่ะมา
ครับ ครับ
รื้อไปแล้วก็เอาไปถ่างมาแล้วก็ดามบนดามล่าง
ครับ
ช่างคนเดียวกันที่ทำ
ใช่ครับ อู่ช่างออดใช่อู่
การ์ตูนไหม
อู่ช่างออด
ช่างออดช่างออด
งานดีมากเลยนะ ช่างออดงานดีมาก งานดีมากเลย งานสวยมาก นี่ครับ เครื่อง อี สาม ซี ครับ น่าจะเจ็ดเกียร์เดินหน้าโน่นนี้เนาะ กระเช้าถังลม นี่ครับ เรียงใหม่ครับ โอ้โห เรียง สามลูก สี่ลูก มีรังแบตขั้นกลางสวยมาก โดยใช้พื้นฐานเป็นของเจ็ดร้อย เนี่ยครับ ชุดแพท้ายครับ อันนี้เป็นของสามแปดศูนย์ครับ เป็นซีรีส์นะครับ ของซีรีส์สามแปด เบรกแห้งแปดน็อตนะครับ นี่ครับ ซีรีส์สามแปด โอ้อันนี้เกียร์ใช้ของอะไรครับเกียร์
ก็เกียร์ซีรีส์เจ็ดอะเกียร์เร็วอะ
อ๋อ เกียร์เจ็ดร้อยแล้ว เฟืองท้ายพอบอกเบอร์ได้ไหมครับ
แปดสามเก้า
แปดสามเก้าอ๋อ ตอนนี้วิ่ง ลากลูกไหมครับอันนี้
ลากครับ
อ๋อลากด้วย โหแน่นอนมากเจ็ดเกียร์
นี่ก็มีเหมือนกัน
เนี่ยครับ อ๋อ สโลกลาง
ตัวไงไหม
ครับ
อือหื
โอ้โหพี่เอ้ยอย่าดูเลย
อ นี่ครับ
ฝุ่น
ก็ถึงว่าทำไมเจ็ดเกียร์ถึง ลาก พ่วงได้
เปิดเปิด
ถ้าเกิดว่าไม่มีสโลกลางนี่รอบน่าจะน้อย เนี่ย คือเรามองภายนอกอะแทบจะไม่รู้เลยนะว่าคันนี้เคยเป็น
อันนี้ที่เขา
ร้อยเก้าห้ามาก่อน
เขาด่าออกแล้วไงมีคลิป
เนี่ยครับ ถังน้ำมัน เลดลังเครื่องมือ นี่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  เอฟ เอ็ม สาม เอช นี่ครับ เอฟ เอ็ม สาม เอช ร้อยเก้าห้านะครับ นี่ฮะ โอ้โห เนียนจริงๆ เนียนมากๆเลยครับ
เห็นไหมเห็นเลขไหม
เห็นครับ
อ่า
โหแน่นอน
เดี๋ยวไม่เชื่อ
เนียนมาก โอ้โห สุดยอดเลยครับ
คัสซีมันสวยไงก็เลยปั้น
อืม
ไม่มีผุเลย
ข้างหน้านี่ก็คือว่ามีซับแล้วก็ดามใช่ไหมครับ หรือว่าไม่ซับ มีแค่ดามเดียว
ใช่ดามเลย ก็ซับเดิมมันเลย
อ๋อ อ๋อ ซับเดิม แล้วก็มีดามล่าง
ดามบนดามล่าง
อ๋อบน อันนู้น
เรทครับเรท
โอ้ดามไม่น่าเลยครับ เอาอยู่แน่นอน แหนบหน้าสามแผ่น โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเรื่องความนิ่มครับ
แหนมหน้าก็ S เจ็ดร้อยเหรอ
ใช่
โอ้โห เนียนมาก ไม่บอกคือไม่รู้เลยนะว่าคันนี้เคยเป็นร้อยเก้าห้ามาก่อน
คัสซีเลยคันเนี้ย
เนี่ย เดิมแค่กระซี อันนี้ไฟหน้างานอะไรครับวันนี้
คนซื้อเขาว่างานไอ้คนที่ขายเขาว่างานไต้หวันนะไม่รู้ว่าไต้หวันหรือจีน
อืม มองหน้าแจ่มดีนะครับวันนี้
สว่างกว่าไฟเดิมมันอีกสว่างกว่าไฟญี่ปุ่นอีก
สว่างกว่าสามตาใช่ไหมครับ โอ้โห
ไม่งั้นไม่งั้นผมจะถอดออก
เนาะ โอ้โห มองดวง มองลูกแก้วมันใหญ่
ใช่
อืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ นี่ครับ พามาดู เจ็ดร้อย นะครับ ที่ปั้นมาจากสิงห์ไฮเทค สาม เอช นะครับ แล้วก็คันนี้ครับ เอ็น พี อาร์ นะครับ ปั้นวางเครื่องใหม่อะไรใหม่ โอ้โห แน่นอนมาก รถเสี่ยเท่นะครับ ระยอง ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ
ไม่ไกลพี่